บุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกอยู่นะไม่มีไม่มีใครในโลกไม่ถูกนินทานั้นชีวิตการทํางานของเราเราจะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่มากมายเรามองให้เป็นธรรมดาของโลกมองให้เป็นธรรมนาสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมแล้วเราก็เร่งสร้างกรรมดีสร้างกรรมดีง่ายๆทำอย่างไรจเจริญอาณาปาณสติ ละอกุศลอกุศลที่แท้จริงคือนิวรนานิวรนาคืออกุศลที่แท้จริงวิธีละอกุศลคือทํำยังไงนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกพระองค์จึงบอกว่าอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสีเนี่ยคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงนี่แหละกองกุศลที่แท้จริงนั้นถ้าเราเนี่ยมันอยู่กับกองกุศลอยู่ตลอดเวลา มันก็จะเบียดพื้นที่อกุศลออกไปในยีบสี่ชั่วโมงเนี่ยพระองค์ให้ดูว่าเราอยู่ด้วยกุศลหรืออกุศลมากกว่ากันอกุศลจะทําให้เกิดอนุสัยคือนิสัยฝั่งเลวพู้เจ้าจะเรียกอนุสัยนิสัยฝั่งดีพระองค์จะเรียกอุปนิสัยพระองค์ให้เราเนี่ยสั่งสมอุปนิสัย เพื่อทิ้งอนุสัยเดิม